ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เรียวเรียวอมูเรตนะครับ ขออนุญาตท่านแอดมินด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆนะครับกำลังเห็นเหรียญที่ว่ามีความสวยงามมากนะครับ เป็นเหรียญอายุเก้าสิบปีหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์นะฮะเหรียญที่ระลึก ฉลองครบรอบอายุเก้าสิบปีของหลวงพ่อ เหรียญนี้ผมเพิ่งได้มาไม่นานนะครับ จากพี่ท่านหนึ่งที่ ต้องบอกว่าเป็นเซียนพระ ที่มาเปิดโลกให้กับผมเลยนะฮะกรณีที่ว่า พี่เขาก็จะคอยให้คำแนะนำ การดูพระ วัตถุมงคลของหลวงพ่อพรหมนะฮะ เลยต้อง เรียกท่านพระครูด้วยเหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยพี่เขาก็สอนมานะครับในการที่จะพิจารณา นะอันนี้คือเซียนนะ ท่านก็ให้ ข้อสังเกตตรงนี้รอยตะไบอย่างเงี้ย นะ คืออาจจะพิจารณาแค่ ร่องรอย ที่เห็นแบบนี้จากแม่พิมพ์คงไม่ได้ แต่ต้องดูลึกเข้าไปอีกนะฮะ ดูลึกเข้าไปอีกบริเวณสังคติอีกนะฮะ ต้องเห็นเป็นแบบนี้อีกนะฮะเห็นไหมฮะ ต้องเห็นเป็นแบบนี้ด้วยครับเพื่อนๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็พิจารณาแค่ อะไรประมาณแบบนี้ นะครับ ตามตำรา แต่ทีนี้เนี่ยเบื้องต้นก็คือว่าการที่จะศึกษา นะครับสำหรับนักสะสมหน้าใหม่เนี่ยผมก็แนะนำนี่เนาะ อันนี้แบ่งปันกันนะฮะ ผมก็จะชอบเหรียญมากกว่าพระผง เพราะว่าเหรียญก็จะดูง่ายกว่า ศึกษาได้ง่ายกว่า และผมก็เน้น เน้นที่มีความพุทธศิลป์ที่ว่ามีความสวยงามมีความสมบูรณ์ อย่างเหรียญเนี้ยแดงผิวไฟนะแดงผิวไฟเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้ฮะ แล้วเนี่ยมาทั้งห่วงเลยนะ ทั้งเหรียญอย่างเงี้ยสมบูรณ์มากครับ แล้วแดงแป๊ดอย่างเงี้ยไม่ได้ผ่านการล้างมาเลยนะฮะ อ่าขอบข้างยังพอเห็นนะครับขอบข้างเนี่ย คนเลี่ยมกรอบก็ ทำดีนะ เนี่ยทำให้เห็นขอบ ข้างด้วยบางทีเนี่ยไปเลี่ยมกรอบกันน้ำ อาจจะไม่ได้เห็นขอบข้างแต่นี่เห็นขอบข้างครับเนี่ยเพื่อนๆศึกษาไว้เนี่ย เนี่ย นั้นจุดหนึ่งที่ เราดูก็คืออ่ะใบหน้าของหลวงพ่อความสมบูรณ์ใช่ไหม นี่ อันนี้แน่นอนก็ต้องดู เป็นแบบนี้ไหม นะครับ จุดนี้ที่ผมได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมเนี่ย ก็นี่ฮะเป็นสังกตินี่นะครับ แผ่รัศมีอย่างเงี้ย ดูผิวเหรียญนะฮะดู ดูตัวหนังสือนะครับ ดูขอบ ดูขอบ รอยตัดต้องเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยจดจำรอยตัดไว้ การศึกษาเหรียญนะฮะ จะไปได้ดีเนี่ยนะ คุณมีองค์ครูสักสักองค์หนึ่งเนี่ย นะครับแล้วก็ใช้ประสบการณ์ สักพักหนึ่งเนี่ย ก็น่าจะพอเดินสนามได้นะครับ ถ้าเกิดไปเจอเหรียญสวยๆเหมือนกันนะแล้วเราสู้ราคาเขาเนี่ยนะครับ ก็ดูองค์ประกอบตามนี้เลยฮะ อันนี้ผมมาให้ดูอีกด้านหนึ่งนะขอบมาอีกด้านหนึ่ง นี่เป็นอย่างนี้ พอเห็นไหมฮะ นี่ขอบประมาณแบบนี้ เออคนเลี่ยมคนเลี่ยมดีนะ ชื่นชมอ่ะ เพราะบางทีเนี่ยผมไปเลี่ยมมาอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย เออเดี๋ยวนี้เขาเลี่ยมดีแฮะ เนี่ย เห็นขอบข้างอ่ะแล้วพิจารณาง่ายเลยอ่ะ องค์นี้สวยมากนะครับ ผมชอบมากเลยนะฮะ องค์นี้ นี่แล้วก็ ดูรอยตะไบอ่ะ ดูร่องรอยด้านหลังนะครับ มีอะไรที่เราต้องจดจำนะ นี่ สวยมากครับ ก็เป็นองค์ประจำกายของผมอยู่นะตอนนี้นะครับ เพราะหลายท่านถามว่าตอนนี้ องค์ประจำกายผมอะไรบ้างนะครับวันนี้ผมก็จะพกพา มีดินเจ็ดป่าช้า นะหยดน้ำดินเจ็ดป่าช้าหลวงพ่อคง นะครับมีสักกระจายหลวงพ่อทบ นะครับ มีหลวงปู่โต๊ะนะพระปิตาหลวงปู่โต๊ะนี่สวยมาก นะครับแล้วก็หลวงพ่อโสธร หลวงพ่อโสธรแล้วก็มีหลวงพ่อพรหม นะ นั้นใครเข้ามานะครับที่เฟซส่วนตัวของผมเนี่ยนะฮะก็จะเป็นการเน้นในเรื่องของการศึกษาสะสมนะครับ แบ่งปันประสบการณ์ นะในการสะสมความรู้ นะครับ แล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นว่ามาชี้จุดจ่ายตังค์นะฮะก็ให้ดูในพิจารณาอย่างนี้แล้วกัน เหรียญนี้สวยมากครับแดงแป๊ด นี่ งดงามนะ วิ่งวิ่งเลยวิ่งวิ่งเลยครับเพื่อนๆ สวยมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับไม่ได้บรรยายอะไรมากครับเพราะว่าวันนี้ปวดหัว <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปแล้วกันนะฮะ นะสวยมากมาโชว์ นะครับมาโชว์ให้ได้ชมกัน นะครับ เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม